Map brookhaven อัปเดตใหม่ เพิ่มระบบยกล้อ และเพิ่มบ้านแฮกเกอร์ที่มีความลับมากมาย
ภาพสปอย G-Man Skibidi Toilet ในเว็บของ DaFuq Boom Shop ทำให้เกิดความคิดของแฟนคลับ Skibidi Toilet ว่าฉากต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ ช่วงนี้มารับชมรายการ 71 ข่าวประจำวันของสำนักข่าว Roblox ไทย ผมรักชาติอาเต็ง ท่านผู้ชมสามารถติดตามผมได้ที่ YouTube และ TikTok นะครับผม
ข่าวแรกนะครับก็คือข่าวการอัปเดตของ Map brookhaven ได้เพิ่มระบบยกล้อและเพิ่มบ้านใหม่ที่เป็นแฮกเกอร์ ซึ่งถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เราก็จะสามารถยกล้อได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับ ส่วนบ้านแฮกเกอร์ครับผมก็จะให้ Astro Toilet นะครับสำรวจนะครับ ส่วนข้างล่างครับก็ตรงเนี้ยครับตะเกียงมันจะเป็นที่รองอ่ะมันจะไม่มีอะไรเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีบันไดปีนครับ ก็เป็นจุดโหว่นะครับ มันจะมีไอเด็กเปรตนะครับ มาปล้นบ้านเราก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะคือคุณล็อกคุณก็สามารถนะครับ เข้าไปได้ครับ ทุกคนก็เข้าไปได้ครับ เป็นจุดโหว่ครับโหว่มากๆ ก็เรียบร้อยครับ เหมือน brookhaven เขาทำเอาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตรงลิฟต์นะครับ เอาไว้ลงข้างล่างครับ ปุ่มสีฟ้าครับ เอาไว้กดลงครับ ก็ จะเป็นห้องครับ โอ้โห สเปค ROG เลยครับ โอ้โห มีแผนที่ประเทศไทยด้วยนะครับไม่มันรวมทั้งโลกเลย ส่วนตรงนี้ครับจะมีจุดลับนะครับเขาก็เดินไปนะครับ คุณฝรั่งนะครับ ผมเอาคลิปฝรั่งมานะ เปิด เขาเดินไปหยิบการ์ดนะครับ เพราะว่ามันเปิดประตูไม่ได้ มันต้องใช้การ์ดในการสแกนครับ ก็ นี่ครับ ลองสแกนมันก็จะสามารถเปิดได้ครับ มันก็จะเป็นห้องลับนะครับ เป็นแบบเป็นห้อง Secret Agent เลยนะครับ โอ้โห นะครับ ตรงห้องครัวนะครับ ตรงไมโครเวฟครับ ให้เดินเข้าไปครับ เราก็จะเจอเขาวงกตนะครับ คลิปผมเร่ง speed เอาไว้นะครับ คูณ 10 นะครับ ก็นะครับ ตู้เซฟมันหายากเอาเรื่องเลยนะครับ ฝรั่งก็หาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ ข่าวต่อไปนะครับก็คือข่าวภาพ spoil ของ G-Man Skibidi Toilet นะครับ ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับ Roblox นะครับ ผมก็เอามานะครับ ซึ่งมันเป็นรูปภาพ G-Man นะครับ อึ้งอะไรสักอย่างนะ และก็มีคนคิดเห็นมากมายนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะแบบมีเกิด Astro Toilet เผ่าพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ G-Man ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ หรืออย่างอื่นนะครับ เช่นแบบมีดาฟักบูมนะครับโผล่มาที่หน้าของ G เหลี่ยมนะครับ มันก็เลยตกใจนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับจะ เดาเอานะครับ หรือไม่ก็ แบบคิดอะแบบวิเคราะห์ว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็สามารถวิเคราะห์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ
กว่านี้นะครับ ก็สำหรับข่าววันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมรักชาติอาเต็ง สวัสดีครับ